สวัสดีครับ FC Lucky ทุกคนนะครับ ก็อันนี้ถือโอกาสเป็นคลิปแรกใน YouTube เลยนะครับ วันนี้ Lucky กับผมจะไปเอาเสื้อที่ FC สั่งไว้นะครับ ไปเร็วไปเอาเสื้อเร็ว เสื้อยืด Lucky รอบที่ 3 นะครับ วันนี้ไปเอาแล้วก็ เดี๋ยวจะมาแพ็คส่งให้ FC กันนะครับ ไปเดินทางลูกไป ไม่สนใจเลย ครับผมตอนนี้ผมกำลังจะไป รับเสื้อยืดลัคกี้รอบที่ 3 นะครับที่ FC สั่งไว้นะครับ แล้วก็คนที่ได้เสื้อไปแล้วรอบแรกกับรอบ 2 นะครับ อย่าลืมส่งรูปมาให้ผมนะครับ ผมจะเก็บไว้ดูเป็นความประทับใจส่วนตัวนะครับผมสำหรับรอบที่ 3 ก็เดี๋ยวจะทำการจัดส่ง วันนี้นะครับ คาดว่าน่าจะทันแหละวันนี้ ก็สำหรับ FC ที่ย้ายตามมาจาก TikTok นะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็สาเหตุที่ย้ายมาอยู่ใน YouTube นะครับ ย้ายมาทำใน YouTube เพราะว่าผมจะได้ทำวิดีโอที่มัน สวยขึ้นให้ทุกคนแบบดูได้เต็มตาขึ้นนะครับ แล้วก็ จะได้เห็นลัคกี้ได้แบบว่าดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ จะได้ไม่อึดอัดเนาะเรามาดูกันใน YouTube ดีกว่านะครับ มันเป็นแพลตฟอร์มที่มันค่อนข้างจะได้มาตรฐานเรื่องวิดีโอนะครับ แล้วส่วนตัวผมเองทำงานวิดีโอด้วยก็อยากจะทำ YouTube ตั้งนานแล้วครับ แต่สำหรับลัคกี้เนี่ยก็ต้องย้ายมาครับ ต้องย้ายมาจาก TikTok แล้วก็ FC บางท่านก็ทราบแล้วนะครับ แล้วก็ตามมาจาก TikTok ก็เยอะแล้วนะครับ หลายคนแล้วเหมือนกันก็ขอบคุณมากๆครับผม เนี่ยตอนนี้รถติดมากเลยครับกำลังจะไปร้านทำเสื้อเพื่อที่จะไปเอาเสื้อมาส่งให้ FC สำหรับรอบที่ 3 นะครับ รอนานจริง ๆ ครับ แต่ว่าวันนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวผมรีบส่งให้เลยนะครับผมแต่เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ร้านครับ ครับผมนี่ก็ ถึงร้านเสื้อแล้วนะครับ แต่ผมต้องจอดรถก่อน โอเคเดี๋ยวผมจอดรถเรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปแล้ว สวัสดีครับ มาเอาเสื้อ
นับก่อนก็ได้
นี่ครับทุกคนเสื้อลัคกี้รอบ 3นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนสั่งถึง3รอบนะรอบละที20 ตัวเลยนะ
เรามี20
นี่ครับพี่เจ้าของร้านพอดีผมลง YouTube ไปทำลง YouTube ครับ
สวัสดีจ้า
ใครสนใจที่จะทำเสื้อนะครับ เดี๋ยวติดต่อร้านนี้เดี๋ยวผมขึ้นคอนแทคไว้ให้ที่หน้าจอนะครับผม
เสื้อกลุ่มเสื้อทีม
นี่ครับ
อันนี้มีงานใหม่เสื้อกีฬานะ
เสื้อละ เสื้อกีฬาก็มีใช่ที่นี่รับทำเสื้อเยอะแยะเลยนะครับ นี่โปรโมทร้านเลยเพราะว่าจ้างพี่เขาทำเสื้อ3รอบแล้วครับ นี่คือคนสงสัยว่า แมวอะไรทำไมมีคนสั่งเสื้อเยอะจังเงี้ย2 รอบ
น่ารักด้วย
3 รอบ ลักกี้
เอ้ยน่ารักมาก โอ้ โห
นี่แหละเจ้าของเสื้อ
เฮ้ยเฮ้ย
เขามีคนติดตามเขาเยอะครับ ดูเขามาตั้งแต่ผมได้เขามาแรกๆเลยอ่ะ เขาเลยอยากให้ทำเสื้อเนี่ย ก็เลยมีแฟนคลับเลย
โอ้โหน่ารักมากเลยอ่ะ เหมือนตัวจริง
โอเคครับเดี๋ยวนับเสื้อกันแล้วเดี๋ยววันนี้รีบไปส่งให้ FC นะครับผม โอเคครับได้ของครบแล้วเดี๋ยวไปรีบส่งให้ FC เย็นนี้นะครับ ขอบคุณพี่เจ้าของร้านมากนะครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวยังไงผมนี่ฝากร้านด้วยเดี๋ยวโชว์ผลงานก่อน
แยะ
นี่ครับ
ในเพจก็ได้
เสื้อดำเสื้อขาวทำได้แต่ว่าที่ FC ขอมาว่าให้ทำสีดำเนี่ยผมไม่ได้ทำนะเพราะว่าเพื่อให้ง่ายต่อการสั่งนะครับจะได้เป็นแบบเดียวกันเนาะยังไงผมขึ้นที่อยู่ร้านขึ้นคอนแทคร้านไว้ให้ที่หน้าจอนะครับผมขอบคุณมากครับพี่ เดี๋ยวเตรียมไปแพ็คเสื้อส่งกันโหแล้วรถติดด้วยวันนี้วันลอยกระทงด้วยนะครับทุกคน ลัคกี้ ลัคกี้ มาเล่นผ้าม่านอีกแล้วลูก ไปแพ็คเสื้อกันไปเร็วนี่ครับเสื้อยืดลัคกี้ ที่ทุกคนสั่งนะครับรอบที่3นะฮะ กำลังแพ็คเลยนะครับก็เวลาส่งไปนี่นะครับจะมี Line ID อยู่นะครับ แล้วก็มีเบอร์โทรผมด้วยนะครับถ้าไม่มีสติกเกอร์นี้ของปลอมนะฮะ <laughs> ไว้ลัคกี้เจิมเสื้อลูก เจิมเสื้อเจิมเสื้อวิ่งเล่นวิ่งเล่นวิ่งเล่น ยังไง ยังไง ยังไงจะเล่นซ่อนแอบอ่ะ สวบเท้าพ่ออีกแล้วอ่ะ สวบเท้ากันอีกแล้ว นี่ สวบไล่สวบเท้ากันตลอด เอ๊ะวันนี้ไปลอยกระทงดีไหมนะ ลัคกี้ไปลอยกระทงดีไหมนะ โอ้ย นี่ครับแพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับเสื้อที่จะไปส่ง FC วันนี้ครับผมรีบส่งเลยอ่ะตอนนี้ผมก็จะถึงแฟลตแล้วนะครับโหเช้ายันมืดเลยนะครับวันนี้เช้ายันค่ำจริงๆตั้งแต่เช้าเลย มืดจนได้ก็จะได้ส่งเสื้อนะครับ
ร้านจอดปิด 3 ทุ่มครึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะ
นี่นะครับแฟลตอยู่ในนี้ครับทุกคน
ตามตลาดอะไรก็ได้ ไม่ดี แต่นี่นะอันที่แบบถนนอะไรเขาทำหมดเลย
ครับตอนนี้ก็ส่งเสื้อให้ FC ลัคกี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะเซเว่นนี้ดูครับ ว่ามีนมแพะหรือเปล่า เพราะตอนนี้นมแพะลัคกี้หมดแล้วนะครับ นี่นะครับนมแพะสิริชัยมีพอดีนะครับเซเว่นหน้าปากซอยมันหมดแล้วนะครับ โอเคไปจัดเลย ได้แล้วครับนมแพะลัคกี้เหลืออยู่2แพ็คสุดท้ายพอดีนะ กลับบ้านนะครับ ลัคกี้ ฮัลโหล หิวนมเหรอ เฮ้ย ลัคกี้ มา เหนื่อยทั้งวันเลยวันนี้ มาขอกำลังใจหน่อย ขอกำลังใจหน่อย หอมหน่อย กินหัวมันเลย วันนี้ไม่ไปลอยกระทงนะ เพราะว่า คนเยอะมากเลย แล้วรถก็ติดมากด้วยลัคกี้มาทางนี้ลูก มาเร็ว มาทางนี้ มา เดี๋ยวใกล้เวลานอนแล้ว มาเร็ว ไปส่งเสื้อให้แล้ว เรียบร้อย โอ้โห เพิ่งตื่นไง <laughs> ยังง่วงอยู่ ยังง่วงเลยเหรอคะ ครับก็คลิปนี้ก็ ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งมาแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะลงในครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับผม วันนี้เหนื่อยแล้ว บ๊ายบายก่อนลัคกี้บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายปิดท้ายด้วยการงับมือพ่อ บ๊ายบายจ้า